ฉีดหน้าไหมศัลยกรรมไหมนะคะ เมื่อสามปีที่แล้วอ่ะพี่ฉีดตัวโบท็อกซ์เนี่ยจุดที่ทำให้กรอบหน้าเล็กเนี่ยเพราะว่างานที่ที่พี่ทำอ่ะนะคะก็คือถ่ายงานเนี่ยเขาต้องการให้หน้าเราเล็กลง แล้วเป็นคลินิกความงามด้วยนะคะก็เลยต้องฉีดป่านนี้มันคงสลายแล้ว เวลาที่เราใช้ชีวิตปกติอ่ะเห็นไหมดาราเขาหน้าเล็กๆหรืออะไรเงี้ยเขาทำอะไรมันพี่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะสมัยเนี้ยข้อจำกัดของเราเราดูด้วยว่าไลฟ์สไตล์ของเราเราดูแลแค่ผิวดีเนี่ยพี่ว่าทุกอย่างดีจริงผิวดีทุกอย่างดีอะไรใช้ชีวิตง่ายแต่งหน้าน้อยออกจากบ้านเร็วป้องกันอย่างเดียวคือใช้กันแดดกลับมาล้างหน้าก็น้อยคือพี่อ่ะมีสบู่ที่ล้างเมคอัพได้ใช่ไหมคะซึ่งเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะมาเพราะว่ามันหมดแล้วมันสามารถล้างเมคอัพของเราได้เลยโดยที่ลดการสัมผัสผิวหน้าแล้วก็ทำให้ผิวหน้าแข็งแรงด้วยแล้วใครที่เป็นสิวเนี่ยอย่างพี่เห็นปะหลุดเองนะคะ